Level Strategy คือสร้างการได้เปรียบเชิงการแข่งขันผ่านทางด้านทุกๆฟังก์ชัน การที่อาจารย์เคยบอกแล้วว่าการได้เปรียบเชิงการแข่งขันเนี่ยมันจะมี สี่ ตัว คือ efficiency ทุกๆหน้าที่ต้องทำ efficiency ต้องทำ quality คุณภาพ แล้วก็ทำ innovation นวัตกรรม แล้วก็การสนองตอบต่อความต้องการของลูกค้าให้ได้ เพราะฉะนั้น inefficiency หรือ ประสิทธิภาพ ก็คือการที่เราใส่ปัจจัยนำเข้าออกมาเป็นปัจจัยนำออก ปัจจัยนำเข้าของเราก็มี labor มีแรงงาน มีที่ดิน มีเงินทุน มีการบริหารจัดการ แล้วก็มีเทคโนโลยี Output ปัจจัยนำออกก็คือ goods สินค้า and services และก็บริการ that a company produce ที่บริษัทผลิตออกมา เมื่อเราควบคุมอะไรทุกอย่างให้เป็นไปในทางที่มีประสิทธิภาพ ก็ก่อให้เกิด higher productivity เพิ่มผลผลิตก็สูงขึ้น เรามาดูทางด้าน production and efficiency ดูทางแต่ละด้านว่าประสิทธิภาพของเราทำทุกๆด้านตั้งแต่ทางด้านการผลิต production การผลิตทางด้าน production and efficiency เราผลิต economy of scale คือผลิตผลิต ที่ได้การถ้าเราผลิตเยอะๆ เราเรียกว่าการประหยัดที่เกิดจากขนาด คือถ้าเราผลิตเยอะๆ มันก็จะเกิดการประหยัดขึ้น เพราะว่าอย่างเช่นเราซื้อสินค้ามาเยอะๆ ต้นทุนในการของวัตถุดิบก็ต่ำลง Production and efficiency การผลิตแล้วก็ประสิทธิภาพเกิดขึ้นต่อเมื่อเรา learning effect คือเราเรียนรู้เมื่อเราเรียนรู้ปั๊บเราเกิดความชำนาญการผิดพลาดในการผลิตก็มีน้อย อย่างเช่นดูง่ายๆ เมื่อเราพิมพ์ดีดใหม่ๆ พิมพ์ผิดเยอะมาก พอพิมพ์นานๆ คล่องนะคะ การมันก็เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ตอนนี้มาดู production and efficiency อีกอันหนึ่งคือการผลิตแล้วก็ประสิทธิภาพเกิดจาก flexible manufacturing การยืดหยุ่น แล้วก็เกิดจาก mass customize mass แปลว่ามวลรวม customize แปลว่าตรงใจลูกค้า การที่เราจะผลิตให้มัน flexible เราก็ต้องลด set up time for complex equipment เราต้องจัดตั้งเวลาสำหรับเครื่องจักรที่มันซับซ้อน เราใช้นะคะ increase utilization ใช้ individual machine through better scheduling คือ Machine แต่ละตัวเนี่ยเราตั้ง schedule เลยว่าเราต้องผลิต เวลานั้นเวลานี้แล้วก็ถ้ามันผลิตไม่ได้เราก็ยืดหยุ่น มีการยืดหยุ่นให้เกิดขึ้น อีกอันหนึ่ง improve quality control at stage of the manufacturing mass customize คือเราควบคุมคุณภาพตั้งแต่ขั้นตอนของการทำการผลิตเยอะๆ หมายถึงว่า mass customize คือผลิตเยอะให้ตรงกับที่ลูกค้าต้องการ ไม่ใช่ผลิตออกมาเยอะและขายไม่ได้ เช่นลูกค้าชอบแบบไหนผลิตเยอะเอาตามแบบนั้นเลย ต่อมามาดูประสิทธิภาพที่เกิดจากการตลาด ทุกๆหน้าที่ต้องทำ ประสิทธิภาพ เช่นประสิทธิภาพทางด้านการตลาดจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราทำ pricing ทางด้านราคา ราคาในที่นี้เราอาจจะขาย ราคาสูงในขั้นแรกเพื่อจับความต้องการแล้วค่อยลดราคา ทำการโปรโมชั่น ทำการโฆษณา ทำ production design ทำการออกแบบสินค้า อย่างเช่นรถ ที่ออกมาใหม่ๆ ที่มันออกมาเร้าใจนะคะ อย่างเช่น Mazda สอง ออกแบบมาเร้าใจ ทำ Production Design ให้สวยงาม แล้วก็ทำ Distribution ช่องทางการจัดจำหน่ายที่เข้าถึงผู้มีผู้เข้าถึงมือผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นยกตัวอย่างทำไม Big C ถึงมีสาขาเยอะ เพราะว่าตั้งขึ้นมาเพื่อ สนองความต้องการของชุมชนนั้นๆ อันนี้ก็ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง Distribution Channel ช่องทางการจัดจำหน่ายที่เรียกว่า Delivery เราตื่นมายังไม่ล้างหน้า ปรากฏว่าสั่ง เค เอฟ ซี ได้ทานแล้วอะไรเงี้ย อันนี้คือ Distribution Channel ที่หาช่องทางมาก ๆ ที่จะถึงมือผู้บริโภคให้เร็วที่สุด ทำ Material Management การบริหารจัดการวัตถุดิบ ที่ก่อให้เกิด efficiency ประสิทธิภาพได้ต่อเมื่อเราทำ เจ ไอ ที หรือ just in time หมายถึงสินค้าที่เราจะต้องที่เราจะใช้ทำให้ได้ทันเวลาตรงเวลา Human Resource Strategy and Efficiency ทรัพยากรมนุษย์ เราจะทำให้เกิดประสิทธิภาพได้ต่อเมื่อมีการ training ฝึกอบรม หรือ organizing the workforce into self-managing team คือเราจัดการให้มีการทำงานเป็นทีม แล้วก็อีกอันนึงทำ linking pay to performance คือ จ่ายเงินให้สัมพันธ์กับผลการปฏิบัติงาน คือถ้างานหนักก็ต้องจ่ายเยอะ งานเสี่ยงก็จ่ายเยอะ บางครั้งทำงานหนัก แต่ว่า จ่ายเท่ากัน อันนี้ก็คนเขาก็ไม่อยากจะทำทำไป อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ได้ตั้งใจเมื่อไม่ได้ตั้งใจงานก็เกิดความผิดพลาดมากขึ้น Information System ระบบ ข้อมูลข่าวสาร เช่นมีอินเทอร์เน็ตทำให้เกิด efficiency ส่งข้อมูลข่าวสารได้เร็วขึ้น หรือ infrastructure and efficiency infrastructure ก็คือสาระบบสาธารณสาธารณูปโภคและประสิทธิภาพ เมื่อบริษัท provide company commitment to efficiency คือบริษัทจะต้องมีสาธารณูปโภคพร้อมที่จะใช้นะคะ แล้วก็ช่วย facilitate อำนวยความสะดวกทุกๆหน้าที่จะต้องทำให้เกิดประสิทธิภาพต่อมามาเกิดทางด้านคุณภาพ ทุกๆหน้าที่ต้องทำคุณภาพคือทำ ที คิว เอ็ม หรือ Total Quality Management เราทำ ที คิว เอ็ม เพื่อ improve quality ปรับปรุงคุณภาพ เมื่อปรับปรุงคุณภาพทำให้ cost decrease ต้นทุนต่ำลง เพราะว่า less rework ทำงานซ้ำซ้อนลดลง fewer mistake ความผิดพลาดลดลง fewer delay ความล่าช้าลดลง and better use of time and material ใช้เวลาและก็ใช้วัตถุวัตถุดิบให้มันดีขึ้น เราทำ ที คิว เอ็ม เพื่อให้เกิด productivity improve เพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็ better quality คุณภาพที่ดี leads to higher market share ก่อให้เกิดการเพิ่มส่วนแบ่งทางด้านการตลาด and allows the company to raise price เมื่อส่วนแบ่งตลาดขยายมากขึ้น บริษัทก็สามารถที่จะ raise price คืออทำราคาให้สูงขึ้นได้ profit กำไรก็เกิดขึ้น and allow it to stay in business ทำให้ธุรกิจเนี้ยอยู่ได้ในบริษัทเนี้ยอยู่ได้ในธุรกิจอันนี้ แล้วก็ company ก็สามารถ create more job บริษัทก็สามารถสร้างงานได้เพิ่มขึ้นนักเรียนนักศึกษาใหม่ๆที่จบก็จะได้มีงานทำ การ implement ที คิว เอ็ม การดำเนินการทาง ที คิว เอ็ม เราจะทำได้ต่อเมื่อ build organizational commitment องค์การจะต้อง commit ที่จะทำ quality ให้ได้ แล้วเราหา find way to measure quality หาทางวัดว่าสินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพได้อย่างไร เช่น zero defect ไม่ให้เราจะให้ zero คือเป็นศูนย์ defect คือหมายถึงว่าสินค้าที่เราผลิตออกมาไม่ให้มีของเสียเลยนะฮะ หรือว่า defects per million part คือว่า หนึ่ง ล้านชิ้นอาจจะ defect ของเสียสักหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ set goal ตั้งเป้าหมาย แล้วก็ create incentive ตั้งเป้าว่า หนึ่ง ล้านชิ้น สินค้าเราไม่ไม่เสียหายเลย แล้วก็เราก็จะให้รางวัลกับคนที่ทำหรือว่าหาสินค้าที่เรามีตำหนิเจอนะคะ เราจะหาได้ต่อเมื่อ solicit input from employee เราก็หาจากลูกจ้างนั่นแหละ เพราะลูกจ้างจะเป็นคนที่รู้ดี ว่าสินค้ามัน defect เกิดจากจุดไหน เมื่อเราหา defect แล้วก็รู้นะคะว่าตอนนี้มันมีมันมีสินค้าเสียอยู่ที่จุดนี้นะ เราก็ track them to the source หาไปยังแหล่งที่มันเกิดขึ้น เราจะแหล่งที่จะเกิดขึ้นเราจะรู้ได้อย่างไร เราก็อาจจะสร้าง build relationship with supplier สร้างความสัมพันธ์กับผู้แทนจำหน่ายสินค้า เพราะว่า poor quality finished good is poor quality component part สินค้าที่ออกมาด้อยคุณภาพอาจจะเกิดจากวัตถุดิบที่ไม่ดี อย่างเช่นเราจะง่ายๆด้วยง่าย เราทำกับข้าวอร่อยเกิดจากสมมุติเราจะทำอาหารทะเล อาหารจะอร่อยเกิดจากปลาที่สด เราถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้แทนจำหน่ายอาหารทะเลที่สดใหม่ทุกวันสินค้าเราออกมาก็จะอร่อยนะคะ อันนี้เราก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้แทนจำหน่ายวัตถุดิบด้วย แล้วอันต่อมาเรา design for ease of manufacture เมื่อเรารู้แล้วว่าสินค้าของเรามีจุดบกพร่องตรงไหน เราก็ออกแบบให้มันทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องหลายขั้นตอนไม่ต้องเพราะการทำงานหลายขั้นซับซ้อนมันก็ก่อให้เกิดการผิดพลาดได้ง่าย อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายคือ break down barriers between functions ก็คือ break down barrier คือขจัดอุปสรรคระหว่างหน้าที่ต่างๆ คือทุกๆหน้าที่ต้องมีความสมานสามัคคีช่วยกันในการทำสินค้าให้มีคุณภาพนะคะ เหล่านี้ก็คือเรื่องของคุณภาพ ตอนนี้ต่อมามา achieving superior innovation สินค้าเราจะมีนวัตกรรมต่อเมื่ออสินค้าเราเป็นสินค้าที่ทำ uncertainty uncertainty คือความไม่แน่นอนเนี่ยคือต้อง achieving innovation คือสินค้าเรามีนวัตกรรมคือเราไม่ต้องอย่างเช่นมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เราจะต้องยอมรับ new technology นะคะ การที่เราไม่มีไม่ไม่ทันต่อเทคโนโลยีทำให้เขาเรียกกันว่าไม myopia คือมองไกลไม่ชัด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการ slow in marketing ทำการตลาดช้านะคะทำ poor position strategy สินค้าของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สง่างาม คือไม่สวยงามคนก็ไม่นิยม ตอนนี้เราจะ build competency in innovation สร้างสมรรถนะในการทำนวัตกรรมได้อย่างไร เราจะทำนวัตกรรมได้เมื่อเราสร้าง skill in basic and applied research ต้องทำวิจัยและพัฒนา มี project selection and management มีการคัดเลือกนะคะ แล้วก็บริหารจัดการโครงการ มีการทำ cross functioning Cross function integration คือทำงานข้ามหน้าที่ช่วยกันทำหลายหลาย ๆ หน้าที่นะคะ อันนี้อย่างเช่นทำ product development ทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำ new products design สินค้าใหม่ที่ออกมาต้องออกแบบให้มันง่ายต่อการผลิตทำการพัฒนาต้นทุน แล้ว keep in check คือตรวจสอบเรื่อยว่าต้นทุนตรงไหนจะสูง time to market is minimize แล้วก็นำสินค้าออกสู่ตลาดให้เร็วที่สุดคือ time ให้มัน minimize น้อยกว่าคนอื่นก็คือให้สินค้าเราออกสู่ตลาด อย่างยกตัวอย่างเช่น รถนิสสันออกเป็นรถขนาดเล็กประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ออกสู่ตลาดเร็วกว่ารถยี่ห้ออื่นทำให้นิสสันมาร์ชจับตลาดไปได้ มากแล้วก็เร็วกว่าคนอื่น ทั้งทั้งที่ Honda ยังออกอ ออกแบบ แล้วก็นำสู่ ตลาดได้ช้ากว่ารถนิสสันมาร์ชนะคะ Brio ออกมาทีหลังจะเห็นว่านิสสันมาร์ชจับตลาดไปได้เยอะแล้ว เพราะฉะนั้น time to market is minimize ต้องใช้เวลาให้น้อยในการ คือออกตลาดให้เร็วนั่นเอง นะคะ Product ทำ Product Development Team ทำการพัฒนา สินค้าเป็นทีม เราต้องต้องประสานงานกันระหว่างฝ่ายตลาด ฝ่ายผลิตอะไรต่างๆ เพื่อที่จะให้ทำการพัฒนาสินค้าได้ดี แล้วก็ทำ partially parallel development process คือหมายถึง product design concept design commercial production เราต้องหาว่าเราจะออกแบบผลิตแนวความคิดอะไรต่างๆ เป็นต้น ต่อมามาทำ achieving superior customer responsiveness เราจะทำอย่างไรให้สินค้าเราเนี่ยเป็นที่สนองตอบต่อความต้องการของลูกค้าให้ได้ สินค้าที่ทันสมัย แต่บางครั้งยุ่งยากลูกค้าก็ไม่รับเหมือนกัน จะต้องทำให้เป็นให้มันง่าย ต่อการใช้งาน นะคะ ตอนนี้สินค้าจะเป็นที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ต่อเมื่อ เราทำต้องมี leadership มีภาวะผู้นำ มี employee attitude ลูกทัศนคติของลูกจ้างในการ ทำอย่างไรให้สินค้าเป็นที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้ เหมือนกับ bring customer into the company employee think like customer themselves หมายถึงเหมือนสมมติ เราจะทำให้ตรงความต้องการลูกค้าเหมือนกับลูกค้ามาทำเองผลิตเอง ลักษณะนั้นสมมติอาจารย์อยากทานแกงเขียวหวานที่หวาน มันเหมือนกับให้ลูกค้าเนี่ยมาเป็นกุ๊กเองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ได้ลักษณะนี้ การทำการสนองตอบ satisfying customer need ได้ต่อเมื่อต้องทำ customization คือเราต้องทำให้ลูกค้าพอใจให้มากที่สุด ลูกค้าต้องการอะไรสนองตอบตามนั้นเหมือนกับเราทำอาหารสั่ง เหมือนกับลูกค้ามาสั่งตัดเสื้อ สั่งอาหารตามสั่งอันนี้เรียกว่า customization คุณลูกค้าจะพอใจอีกอย่างหนึ่งคือ time response สนองตอบต่อเวลาถ้าช้าอย่างเช่นไปเข้าคิวในแบงก์คิวนาน ร้านอาหารนาน ลูกค้าก็ไม่พอใจ เพราะฉะนั้น time response คือสิ่งสำคัญ เมื่อเขาต้องการต้อง response ให้กับเขาให้ได้นะคะ เรามาพูดถึงบทที่ หก ทางด้าน Business Level Strategy หรือกลยุทธ์ระดับธุรกิจ Business ทุกธุรกิจจะต้องมีกลยุทธ์ กลยุทธ์ระดับธุรกิจไม่มีอะไรมาก ทุกธุรกิจต้องมีกลยุทธ์ในที่นี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเราจะต้องสนอง customer needs คือพูดง่ายๆว่ากลยุทธ์ระดับธุรกิจจะมีหลักใหญ่ๆ สาม หลักด้วยกันคือ หนึ่ง อ่าเราจะต้องหา Focus Group หรือ Customer Group ให้ได้ คือหากลุ่มลูกค้าให้ได้ทำ Market Segmentation คือหากลุ่มลูกค้าทุกๆ segment ให้ได้ทำ segmentation ในที่นี้คือเรา group customer จัดกลุ่มของลูกค้า based on needs or preference อย่างเช่นเขาตามที่เขาชอบ หรือว่าเรา group according to amount of money จัดกลุ่มลูกค้าตามขนาดของเงิน that they can afford ที่เขาสามารถซื้อได้ทำไม Toyota ถึงมีทั้ง Camry Altis Vios Yaris อันนี้เขาจัดกลุ่มลูกค้าตามฐานะทางการเงิน หรือถ้าตัดจัดกลุ่มลูกค้าตาม customer need เขาก็มี Lexus มาอีกตัวว่าลูกค้า prefer ชอบแบบนั้นแบบนี้นะคะ ที่อันนี้ก็คือการหากลุ่มเป้าหมาย ต่อมาเราต้องทำ product differentiation ทำสินค้าให้แตกต่าง สินค้าให้แตกต่างจากคนอื่น สินค้าที่แตกต่างจะเห็นว่าอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างว่า Lotus เนี่ยทำสินค้าในการทำซุปเปอร์มาร์เก็ตที่แตกต่าง ในที่นี้คือมีหลายไซส์ตั้งแต่ขนาดใหญ่มากใหญ่กลางเล็ก แล้วก็เล็กสุดที่แข่งกับเซเว่นอันนี้คือความแตกต่างในตัวสินค้าที่เขาทำหลายขนาด หรือที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างแล้วว่าความแตกต่างในที่นี้เช่นแตกต่างทางด้านปั๊มน้ำมันที่เจ็ตทำไมแตกต่างจากคนอื่นทำให้สินค้าเป็นที่นิยมนะคะ อันสุดท้ายของกลยุทธ์ระดับธุรกิจก็คือต้นทุนต่ำ คือเราพยายามทำ cost leadership คือต้นทุนให้ต่ำ ถ้า low cost ก็ก่อให้เกิด higher profit ต้นทุนที่ต่ำก่อให้เกิดกำไรนะคะ อันนี้เราอีกอันหนึ่งคือคำว่า focus ที่อาจารย์บอกแล้วว่า focus หากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเนี่ยหากลุ่มเป้าหมายอาจจะหาจาก ลักษณะที่ว่า very much young very adventure คือดูกลุ่มเป้าหมายที่คนต้องการเยอะต้องการแบบกลุ่มเป้าหมายที่ชอบ adventure คือชอบ ผจญภัย หรือกลุ่มเป้าหมายที่ทานอาหารมังมังสวิรัติพวกนี้เราก็หาเราก็ขายอาหารมังมังสวิรัติเพื่อหากลุ่มเป้าหมายพวกนี้หรือเราสร้างรถขึ้นมาอีกกลุ่มเป้าหมายเพื่อนเช่นพวก fast automobile พวกที่ชอบรถแข่งรถเร็วเราก็โฟกัสกลุ่มนี้ อย่างเช่นมหาวิทยาลัยเราก็โฟกัสกลุ่มที่เด็กจบม หก เราสร้างโรงเรียนอนุบาลก็โฟกัสกลุ่ม ของกลุ่มเด็กเล็ก ปวช ก็ ไประดับพวกสายอาชีวะ ปวส อันนี้หา focus group ให้ได้ การที่เราจะทำสร้างสินค้าอะไรมา เราจะรู้ว่าเราไปเซิร์ฟตลาดกลุ่มไหน